ครับเราจะมาลองยันม่านะครับ ตัวนี้ 3TNA 63 รุ่นนี้ 13 แรง รอบจัดมากนะครับ ตัวนี้รอบอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,250 สภาพตัวนี้สภาพนางฟ้าจริงๆนะครับ สีเดิมหมดนะครับ นี่แค่เราล้างเฉยๆเนี่ยเราล้างเฉยๆดูน็อตครับผม ท่อไอเสียนี่ ดำเงาอยู่เลยครับ ใช้งานน้อยมาก ดูขากันเร่งก็พอครับ นี่รุ่นรอบจัดขามันจะขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ คือเดิมๆเขามาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ เราไม่ได้ไปดัดแปลงสภาพมันนะครับ มาจากโรงงานญี่ปุ่นเดิมๆอย่างนี้เลยครับ เอาเราลองน้ำให้ทุกตัว ปั๊มน้ำก็เช็คให้แน่นๆนะครับ โอ้เอาฟังเสียงเลยครับไป โอ้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้โห น้ำมันเครื่องขึ้นนะ โอ้น่าโอเคน้ำมันเครื่องขึ้นเดี๋ยว นี่ ข้างในขาวจั่วเลยว่ะ ปกติข้างในนี่ดำๆเลยนะ เครื่องดีเซลนี่ยังขาวๆเลยครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียงนะครับ โอ้โหครับ ท่านไหนอยากได้รอบจัดๆนะครับ นี่สเปคมาจากโรงงานรอบจัดๆลมดันไม่มี ไม่มีไอไม่มีลมดันเดี๋ยวอีกหน่อยนึง โอ้โหแรงจริงครับ เราต้องเร่งให้ร้อนๆนะครับ การที่จะดูไอดูหลวมเนี่ย ต้องเร่งเครื่องให้ร้อนก่อนนะครับ ไม่มีลมดันไม่มีหลวมนะครับเดี๋ยวครับ ไป โอ้โหตัวนี้สุดยอดจริงๆครับผมเจ้า